คุณพัฒกรมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมอ่าข้อเข่าเสื่อมค่ะข้อเข่าเสื่อมอันนี้ใครเป็นคนบอกครับอ่าคุณสิทธิชัยจิตอาลีอยู่นครรีธรรมราชไปหาคุณหมอก่อนึ่ครับอ๋อจากนั้นไปหาคุณหมอค่ะรักษาทั่วหมดแล้วมันอาการเริ่มต้นเป็นยังไงครับปวดปวดมากปวดแล้วก็ร้อนข้างเดียวหรือสองข้างข้างเดียวข้างนี้ข้างเดายจากล้มหรือกระแทกหรือยัไม่ไม่ได้ล้มยืนมาก ยืนมากเพราะเมื่อก่อนเปิดร้านอาหารอยู่ที่พัทยาถ้ายืนก็น่าจะปวดสองข้างไหมครับอาจารย์ครับป,ก,บปกติเพราะว่าข้างนี้จะใช้มากกว่าจะยืนจะยืนขายขายอาหารอ่ะข้างเนี้ยจะลงมากกว่าทิ้งน้ําหนักใช่ค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าลงน้ําหนักไวข้ขาไหนโดยโ<อ>ปกติเขาจะให้ยืนสองข้างเท่ากันไม่ให้ลงน้ําหนักข้างใดข้างหนึ่งนะฮะแต่เวลายืนขายท่ามันจะต้องเอียงเหรอฮะไม่ใช่บางทีอ่ะเราของขายดีๆยิบเยอะๆยเงี้ยเราก็ ถ้าถ้าข้างนี้แล้วมันสบายก็คือว่าแต่ใช้ข้างเนี้มากกว่าคือเป็นจุดหมุนใช่เวลาเราหมุนเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเรายิบนี้ยิบนี้หันมาข้างเนี้จะจะต้องเรารับน้ําหนักไว้เลยใช้บ่อยใช่แล้วยังไงฮะพอเจ็บแรกๆก็เจ็บแรกๆก็ไปซื้อยามาทานชุดทีนี้ก็มันไม่ได้มันบกระเพาะเป็นคือว่ายาชุดตำา้านเนี้ยกินมากไม่ได้ใช้ยาชุดทีนี้ก็หันมาไม่ หันมาไปรักษาที่มูลนิธิไทยกรุณาครับกินสมุนไพรกินยุ่ซ่องเดือนน้ำหนักเก้าสิบสองกิโลไม่ได้แล้วต้องหยุดจากเดิมเท่าไหร่จากเดิมแปดสิบกินยาสมุนไพรก็ไม่หายไม่หายแล้วต้องทอํายังไงให้คุณหมอบอกไหมครับคุณหมอบอกว่าห้ามยืนนานๆห้ามนั่งยองแล้วก็ห้ามขี่จักรยานห้ามทําอะไรที่กิจกรรมเกี่ยวกข้าเยอะๆอ่ะแล้วถ้าไม่หายต้องไปผ่าตัด เปลี่ยนเขา<อ>เปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนอะไรไมมไม่รู้เขาบอกต้องไปเปลี่ยนแล้วเขาบอกไหมว่าเจ็บไหมค่าใช้จ่ายเป็นยังไงแสนสองเขาบอกบอกงั้นไม่เอาหรอกแสนสองเองค่ะนี้แถวบ้านเขาก็ไปพากัน <laughs> แสนสองแล้วคุณหมอบอกไหมการันตีไมหมฮะว่าจะหายเขาบอกว่าบางคนถ้าแพแพ,พที่ว่าที่เขาเอาไปใส่ให้<อ>ไหมรับไม่ได้รับไม่ได้ก็คือว่าจะเป็นรุนแรงคือว่าจะรุนแรงมากเขาว่าอย่างี้เออต้องเสียอีกสองแสน ท่านก็มาคิดว่าไม่เอาแล้วค่าสมุนไพรกินท่าน,นี้ก็มีเมื่อเดือนอะไรตุลาคุณแม่เป็นมะเร็งตุลาที่ผ่านมาค่ะคุณแม่เป็นคุณแม่อายุแปดสิบเป็นมะเร็งที่ม้ามแล้วก็ลาไปต้อมน,น,น้ําเลือดท่านี้คนทิตที่ไทยเนี่ยเขาแนะนําให้คุณดุกัญญาที่สิง์บุรีกินท่าน,นี้เขาเขาเป็นมะเร็งมดลูกครับท่าน,นี้เขาเขากินแล้วเขาดีขึ้นจากที่ว่าต้องตายแน่แน อต้องตายแน่ๆเขากินเขาชื่อเสื้ผ้าเขาเป็นเป็นดองกับบ้านท่านนี้แหละท่านนี้ก็เขาก็เห็นแม่ท่านนะเป็นเยอะไปรักษา่าราฐบุรีไปหมดทุกที่แหละที่ไหนที่ว่าห้ท่านก็พากันไปอ,ะอ่ะหมอบอกว่าเอากลับบ้านไปเถอ,อะเขาก็เรียกเขาเจ้าใครสลังเสร็จเขาบอกเขาเป็นมะเร็งเขาก็เรียกลูกเข้าไปเขาบอกเอายายกลับบ้านไปเลยนะยังไงยังไงยายก็ต้องตายแนๆย่ๆแหละเขาว่าอี่รักษาไม่หายแล้วโนี่ก็เจยียยางเขาก็ฝากกระปุกนึง สีเขียวไอสูนสีเขียวนะน่นแหละสีเขียวแหละท่านก็ท่านจะไม่เคยรู้เรื่องเขาเพราะท่านไปทําแต่งานน้องสาวก็เอาให้กินกินทิบ่องวันไอ้ก้อนที่เท่าลูกมะพร้าวเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเลยนะก้อนอะไรก้อนม้ามที่มันใหญ่อ,อ๋อมันก็จะบวมออกมามเต็มท้องแม่ท่านเลยแม่ท่านแต่ตัวเล็กๆเต็มเลยแล้วก็ลุกไม่ได้เดินไม่ได้เ,ออเดินไม่ได้เลยเออใจเป็นเพลิกตลอดทีนี้ลูกๆก็ก็เอาให้กินน้องสาวจะให้กินมาทิบ่องวันครับเช้า เช้าซี่เย็นซี่เขาให้กินนะนะแล้วก็พอพอได้ห้าวันก็เช้าซ่องเย็นซ่องอพอสิบซ่องวันนี้ไปตัวที่ลาดบุรีเขาก็ทา้าวาย้ายย้ายไปทําอะไรมามันถึงได้แห้งชันสร้างแม่ชั้นบปว่าแม่ห้ามบอกหม้อเด็ดขาดน,นะว่ากินแบบเนี้ยเดี๋ยวหม้อเขาจะแอนตี้พอหม้อนะเขาจะไม่ค่อยให้กินเขาจะแบบนี้เลยชั้นสร้างแม่ไปเลยแม่แม่ก็กินยาคุณหม้อนั่นแหละ อ้านั้นทำไมคุณพี่ถึงเชื่อตอนแรกว่าจะช่วยได้ไม่ได้เชื่อท่านไม่รู้แต่สิบสองวันผ่านไปถึงเห็นถึ่งเห็นไงเอ๊ะมันดีนี่วะแม่แม่เหรอแม่ก็เดินได้หุงข้าวแกงนี่เลี้ยงแถวแม่ท่านจะเป็นคนขยันมากครับอายุแปดสิบนะแต่หุงข้าวก็จะกินไม่กินชูรสไม่กินอะไรพวกเนี้ยแกงเขาจะแกงเองหุงข้าวจะหุงหม้อเตาาทานเขาจะไม่กินหม้อไฟฟ้าอยู่ตั้งแปดสิบแล้วเพิ่งมาเป็นมะเร็งก็โอเคนะฮะของคุณแม่ทําไมอาการมันดีขึ้นฮะจากจาก คนที่เป็นม้ามโตจากมะเร็งนะครผมก็ไม่เคยเห็นมะเร็งที่ตัที่ม้ามก้อนเนื้อสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นในร่างกายนะครับมันเราไม่ได้เกิดมากับมันหรอกแต่วันดีคืนดีมันก็มีเซลล์ซึ่ผ่าเหล่าผ่ากอแล้วมันก็ขยายตัวมากกว่าเซลล์อื่นในร่างกายมันก็กลายเป็นก้อนเนื้อนะอาจารย์รึ่งตรงเนี้เราก็ต้องจัดการกับมันโดยใช้ระบบภูมิต้านทานของเราแคปซูลสีเขียวนะครับเท่าเท่าที่ฟังอยู่ก็คือเช้าสี่เม็ด <board S 2> ตอนเย็นอีก4เ <4 S 2> มตรก็8เมตรมันก็มีปริมาณมากพอก็สามารถออกฤทธิ์ได้รุนแรงพอที่จะไปสร้างเม็ดเลือดขาวนะฮะสร้างเม็ดเลือขาวเพชฌฆาต<ะ>ให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมนั้นพบนขนาดของก้อนเนื้อมันก็จะเล็กลงที่หมู่บ้านท่านกำลังฮือฮาบีมนี่มากเลยเข้าเพราะว่าจ <al>, ังหวัดอะ <what> ดไรฮะ กาญชนะบุรีการชนะบุรีเพราะว่าเข้ามาเยี่ยมกันพราจะเป็นชาวบ้านอ่ะใครบ้านนายเจ็บก็จะไปเยี่ยมมีของไปเยี่ยมอะไรเงี้ยอำเภออะไรอำเภออะไรอำเภอห้วยกระเจ้าห้วยกระเจ้าหมู่บ้านเขาดินซอที่กันแดนที่สุดแล้วคุณแม่ตอนนี้เป็นยังไงครับตอนนี้เขาก็ดีขึ้นอ่ะเข้าดีแล้วจากรทานไปทั้งหมดตอนนี้ตอนนี้ก็วันนั้นไปเอามาอีกซามทั้งหมดก็ห้าแล้วแหละห้ายังไม่หมดนะห้ายังไม่หมดยังอยู่อีกช่องทานไปห้าขวดสามขวดสามขวด ผลดีขึ้นดีขึ้นน้าใสอับน้าเองได้เลยไม่ต้องอุ้มไม่ต้องใส่ผพนเพิกเลยหมอบอกว่าไปทานอะไรมา45วันแล้วตรวจแล้วเป็นไงบ้างหมอบอกว่ายายยายไปทําอะไรมาก็กินยาที่นักยะหมอให้จะยาบํารุงนะไม่รู้ว่า <laughs> กินแค่นี้แหละฉันสร้างว่าห้ามบอกเลยขาดปราเดี๋ยวเขาสร้างให้หยุดไงโอ,อ้กลัวหมอกลัวหมอเอ็ดอเอาเขาดุฉันเคยโดนแล้ว อกลัวหมอเหรอไม่ใช่กลัวเราพอเขาดุแล้วเราก็จไม่ท่านบอกเขาถามว่ากินอะไรมาอ๋อไปมูลนิธิไทยกุลนาไปกินสมุนไพรมาอุ๊ยอย่ากินนะกินไม่ได้นะอะไรเขาก็บอกอย่างนี้ไงอืมอันนี้ว่าสั่งแม่ไปเลยแล้วเมื่อวันที่วันที่ยี่สิบเดือนที่แล้วก็ไปไปอีกหม้อหมอเขาเครียดเพราะฉ่านจะต้องเข้าไปยุ่งกับหมอประจํา บอกว่ามันเป็นยังไงนะมันมันหายไปไหนนะเขาก็ว่าอย่างนี้หมอไม่ต้องคีโมไม่ต้องอะไรไม่ยังไม่ได้ทำเพราะมันระยะแรกแต่ว่าอายุแปดสิบสิบแล้วอะแปดสิบเองแปดสิบเองต้องบอกแปดสิบเองเพราะว่าจะพิเชษนี่จะอยู่เป็นร้อยออตอนร้อยยี่สิบอันน <c> ี <oughs> ้คนแถวบ,บ้านเขาก็มาเยี่ยมมาเยี่ยม เขาก็ <K an> <K an> จะหาว่าเราเนี่ยพูดเกินบอกแกไปดูแม่ฉันได้เลยเอ,อ,อันนี้เรื่องจริงตัวอย่างว่าไปดูเลยมีมีไล่ไล่คนอบตวพวกเนี้ยเขาจะมาเยี่ยมแม่เขาจะไปคลำท้องมันจะแข้งยังกับลูกมะพร้าวอะ่ะ <K an> ตอน <K an> ที่เป็นต <K an> อนที่เป็นลรวหายใจเอ็ดเอ๊พวกท่านกเกลี้ยมแล้วเก็บบ้านเก็บช่องเรียบร้อยหมดแล้วเอาเรื่องจริงนะขึ้นบ้านใหม่อ่ะฮะเก็บเอาศพไว้ตรงไหนก็ต้องตายแน่ๆเอาอันนี้เรื่องจริงนะคะบอกน้องเลยเก็บตรงนี้ตรงนั้นแม่เราเขายุบว่ามอบอกว่าไม่เกินเจ็ดวันหรอก โอ้โหอันเรื่องจริงลูกเศว้าท่านยังไปเฝ้าเลยลูกสศว้าท่านก็มาด้วยโอยย่ราชบุรีอ่ะอ่ะเริ่มเชื่อละเพราะแม่เชื่อแหละเชื่อจริงๆคราวนี้ตัวเองเจ็บเข่าบอกเขาพวกเศ้าน้องเาว้าชื่ออยู่ย่ะเฮ้ยอยู่กูลองซื้อมากินมั้งมันจะดีป่ะวะก็โทรห้าคุณติชัยเลยอยากได้อาหารเสริมบีมเนี่ยจะต้องทาไงไม่ต้องทําไงคุณพัทลพรคุณบอกมาเลยว่าคุณจะเอากี้กระปุกท่านบอกเอาซองกระปุกแล้วก็กำนันนะเขาเป็นมะเร็งต่อน้ำเลือด เอาไอ้ที่ว่ามะเร็งขั้นสุดท้ายมาอันนึงก็บอกเขาอย่างนี้ใช่ไหม <Ừ. S 2> แล้วเงินทําไงคุณพันรับโอ้โหเข้าใจดีมากเลยนะคุณทิติชัยนี่สุดยอดเลยเลยอสุดยอดเอาจริงๆเขาสุดยอดนะใจดีเขาบอกเอางี้ลวกันคุณพัชรพรเดี๋ยวผมส่งไปให้กินก่อนเงินมาทีล่างสีอะไรเขาส่งสีอะไรมาให้สีที่จมูกเสร็จแล้วสั่งมาสัางมากินได้จ้างมาถึงวันที่วันที่สิบหกสิบหกสิบหกธันวาปีที่แล้วปีที่แล้วแลวะสิบหกธันวากินได้ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบลูกโดนเรือชนที่ระยองก็ไปเลยยี่สิบนั้นก็ไปเลยไประยองเลยลืมมาไปไม่ได้ทีน,นี้ก็มันก็เอ๊ะทาไมมันดีขึ้นวะไปเฝ้าลูกไปเดินขึ้นบันลงบันไดเอ๊ะทําไมมันดีขึ้นมันเกิดจากอะไรก็ไม่ได้สนใจว่ามันเกิดจากอันนี้ใช่ไหมละ่ะเพราะมันห่วงลูกอยู่เพราะเป็นห่วงลูกอยู่ใช่ไหมก็โทรไปห้าคุณกิติชัยว่าจะเพิ่งเอาตังค์หน่าก็โทรไปบอกเขาก้อนยังไม่ได้โอนไงยังยุ่งอยู่เออน่าแล้วากเขาบอกไม่เป็นไร เขาบอกเดี๋ยวชันเจ็ดเลองลูกชันเนี้ยชันโอนให้เลยเขาบอกงี้ใช่ไหมล่ะคุนที่แถบ้องเป็นไรไม่ต้องกังวลให้ลูกหายก่อนท่านก็วันที่ยืบเ้าชันกลับไปจังวัดการกลับให้ลูกสาวคนนี้ยู่เปียนกันกลับจังวัดการก็ขับรถเองนะคะขับรถตั้งแต่ระยองไม่ปวดเอ๊ะสงสัยไอ้ไอ้บีมบีมนี่มันคงจะดีชั้นก็คิดนะก็ไปกลับไปก็ไปทนิียกตะก้ายามาเลยเอามาเลยมันมีละยงเอามาเลยเอามาที่บ้านลูกสาวกินกินต่ออีก กินต่อมาอีกอยันวันที่หกเขาก็มีเขาก็มีแข่งไงเต้นฮูลาฮูปที่ที่หมู่บ้านลองของไปแข่งเต้นฮูลาฮูปใช่แล้วเต้นฮูลาฮูปทีนี้เอาา่ออบตบอกโอ้ยพี่วินไม่ต้องหรอกชื่อเล่นชื่อวินใช่ไหมนะเอเอพี่วินพี่วินไม่ต้องล็อกเดียวก็เป็นอีกอเออเออก็กินอันนี้ก็ดีไม่ได้ต้องลองหมควว่าก็ไปก็เขา้าเขาก็มีงานมีงานนี่แหละก็ไปไปเต้นเต้นเต้นฮโลฮูปเต้นฮูลฮูปเอ๊ะทําไมมันไม่ปวด ธรรมดาเต้นระหมันจะต้องเวียงมันจะต้องใช้ข้ามันต้องเต้นเต้นอย่างว่าอะไรเพลงอะไรออกมาเงี้ยเต้นยังไงเต้นยังไงตอนเต้นระหูมันก็มันก็จะไปอย่างนี้เราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่เราเอาไปทางนี้เท่าไหร่นี่เพื่อให้พิสูจน์ว่ายังยังไม่เจ็บนะอันอันนี้ไม่เจ็บเราต้องไปอย่างนี้ห้าเซมันมีเป็นห่วงห่วงอ่ะเราก็จะไปอย่างนี้ห้าเซนคือว่าแล้วทำไมยังไม่เอาออกล่ะอันนี้ออกไปแล้วนะอันนี้ล้อเล่นล้อเล่นอันนี้ตอนนั้นมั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 นเรียกว่าอ้วนมากอ่ะเก้าสิบส่องกิโลอ่ะก นั่งเครื่องบินนะนั่งเครื่องบินแบบว่าเต็มที่อ่ะเพื่อนข้างๆหลังเกียจอ่ะเดี๋ยววันนี้ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วาจครับสูตรสีชมพูช่วยอาการข้อเข่าเสื่อมคล้ายๆกับอาการข้ออักเสบใช่ครับใช่ครับอาการปวดนั้นเกิดขึ้นอย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงเกิดขึ้นจากการที่ไม่เลือดขาวของเรา หลังสารสตัวนะที่หลักๆเนี่ยสตัวเยอะไปนะครับสารสาตัวนั่นที่อยู่ในกราฟนี่นะครับก็คือทีเอนฟอลฟานะครับแล้วก็อินเต์คินหแล้วก็อินเต์คินสิบเจ็ทั้ง3ตัวเนี่ยพอมันหลังเยอะไปมันก็โจมตีตัวเราเองโดยเฉพาะยิ่งบริเวณที่ที่เราเสื่อมอยู่นะครับมันก็จะมีอาการอักเสบเกิดขึ้นแล้วก็ปวดพอเรากินสีชมพูไปวันที่สินะครับ เราก็จะพบว่าเมื่อเราเปรียบเทียบกับคนที่กินแป้งซึ่งเป็นสีชมพูอ่อนเนี่ยนะครับกับคนที่กินสีชมพูอย่างที่รายนี้นะครับสสีชมพูสีชมพูเราก็จะสร้างเทียนเอลฟาในวันที่สุดมาแค่นั้นเนองเปรียบเทียบกันนะครับแล้วเทียนอินเตอร์ลินหกเกินครึ่งนะครับแล้วอินเตอร์ลินสิบเจ็ดก็ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะนั้นมันลดลงชัดเจนครับเพราะนักอาการอักเสบมันก็จะหายมันก็จะดีขึ้นนะครับในระหว่างนี้ มันก็จะมีการสร้างมวลกระดูกอ่อนเกิดขึ้นซึ่งเกิดขึ้นจากคุณสมบัติของมังคุดงาดำถูเหลืองฝรังร่งโบบกซึ่งเราใส่เข้าไปจะมีคุณสมบัติในการสร้างกระดูกอ่อนซึ่งทําหน้าที่คล้ายฟองน้านะครับ,รบในระหว่างข้อนะซึ่ง,งเมื่อมันมีฟองน้ําเกิดขึ้นก็ดูดซับการขัดกันระหว่างกระดูกสองท่อนปัญหาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะค,ะครับเราก็จะพบว่าแม้ว่า ปวดมากจนระเสือมมากจนทั้งต้องเข้าไปผ่าเข่าแล้วต้องใส่ข้อเข่าเทียมแล้วหลายหลายคนก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดไขข้อเทียมนะเราเราก็มีประสบการณ์จากตรงนั้นคือไม่ต้องไปใส่เข่าเทียมนะฮะก็ด้วยสาเหตุที่ตรงนี้นี่เองนะครับแต่ก็อยากจะเรียนว่าอย่างนี้นะครับสําหรับคนที่ใช้แล้วอาการดีขึ้นนะให้ถอยนะฮะอาการดีขึ้นแล้วก็พอไม่เจ็บพอไม่เจ็บอาการอักเสบดีขึ้น เราก็ต้องการสร้างมวลกระดูกต่อรเรามีผลิตภัณฑ์ที่สร้างมวลกระดูกต่อโดยมีโดยที่ไม่ไปลดอาการอักเสบแต่ตรงกันข้ามไปสร้างภูมิต้านทานนายก็คือจากชมพเูเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียวซะ,ะ,ะสีเขียวก็จะสร้างภูมิต้านทานให้กับเรารวมทั้งสร้างมวลกระดูกอ่อนต่อไปด้วยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ตามมาก็คือภูมิคุ้มกันที่ขแข็งแรงขึ้นึ้นเปลี่ยนสูตรสีเขียวหรือยังครับอ๋อยังไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าแม่่ะจะเปลี่ยนแม่เป็นเป็นซี่เรื่องอ๋อเปลี่ยนของคุณแม่เพราะว่าคุณแม่นะครับลามไปต้มน้าเรื่องอก็จะเปลี่ยนของคุณแม่เป็นซี่เรื่องแล้วก็จะเอาของคุณแม่ที่ซี่เคี่ยวที่เลื่อยยูน่ะเอามากินแทนอ่าถูกต้องถูกต้องนะฮะเพราะว่าคุณแม่เขาก็ไม่มีรายได้อะไรน้องสาวที่เลี้ยงแม่ก็ไม่มีรายได้คือว่าเนี่ยวันนี้เอาซี่เรื่องไปเพื่อไปให้คุณแม่กินครับแล้วเราก็จะไปเอาอันที่เลื่อยนี่ซ่องกระปุกเอามากินเองคิดด้วยแล้ว ผล,ละบุญของการเป็นลูกกระตันยูจะส่งผลให้คุณแข็งแรงขึ้นด้วยบคบนะขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ